สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็จะนำหลวงปู่ทิมนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับ เหรียญองค์นี้นะครับจะเป็นเหรียญต้นแบบนะครับ เป็นเหรียญต้นแบบนะครับก็จะมี แร่4จุดนะครับคือไม่ใช่ตำหนินะครับไม่ใช่ตำหนิเพียงแค่มาเพื่อนๆได้ดูนะครับว่า พูดถึงตำหนินะครับตำหนิจะเยอะเลยนะครับมีตำหนิเยอะเลยนะครับไม่สามารถแกะ นะครับไม่สามารถแกะออกมาเป็นแม่พิมพ์ได้นะครับ เพราะว่าตำหนิ จะมีเยอะนะครับตำหนิของหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมปีพ.ศ. 2018นะครับ2518นะครับ นะครับลักษณะที่จะให้ดูวันนี้นะครับก็จะไม่มีตำหนิพิมพ์ทรงอะไรมากมายนะครับถ้าพูดถึงตำหนิขององค์ท่านนะครับ จะมีตำหนิเยอะแยะไม่สามารถแกะเป็นแม่พิมพ์ได้นะครับจะไม่สามารถแกะ ได้นะครับการที่เป็นตำหนินะครับ จะเลียนแบบของท่านจะเลียนแบบได้ยากนะครับการดูนะครับ พระทุกองค์นะครับพระทุกองค์มันจะมีลักษณะทำให้ สร้างยากนะครับ พูดถึงตำหนินะครับพูดถึงตำหนิตรงนี้นะครับตรงนี้ นี่นะครับก็จะแกะไม่ถึงนะครับก็จะแกะไม่ถึงก็จะมีลักษณะอยู่เช่นนี้นะครับ ตำหนินะครับก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้จะไม่ ลุกันนะครับจะไม่ถึงกัน นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะอยู่ช่วงกลางเหมือนกันนะครับอยู่ช่วงกลางนะครับแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์จะมีลักษณะเช่นนี้นะครับ พูดถึงตำหนินะครับตำหนิของท่านนะครับ พูดถึงตำหนิของหลวงพ่อนะครับ จะไม่มีใครไปแกะแม่พิมพ์นี้ได้นะครับเพราะว่ามันตำหนิเยอะนะครับ อันนี้จะเป็น หลวงปู่ทิมนะครับเสมานะครับใบเสมานะครับก็มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็จะเหมือนกับของพวกเพื่อนๆหรือเปล่านะครับก็หยิบผ้าออกมาส่องดูนะครับ หยิบผ้าออกมาส่องดูนะครับ ดูลักษณะการแกะนะครับการแกะแม่พิมพ์นะครับการแกะจะมีลักษณะลึกนะครับลึกเข้ามาเส้นคมชัดนะครับเส้นคมชัด เส้นตัวบนนี้จะมาทับอยู่เส้นของตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเส้นจะคมชัดมากนะครับเส้นนี้จะมีลักษณะคมชัดมากวิ่งผ่านตัวบนนี้มานะครับวิ่งผ่านมานะครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆก็ดูนะครับก็จะวิ่งผ่านตัวบนนี้มาตัวนี้ก็จะวิ่งผ่านนี้มาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับการที่ว่าการแกะแม่พิมพ์นะครับจะไม่มีใครแกะได้เพราะว่าลักษณะตรงนี้จะติดกันอยู่นะครับ จะเป็นเนื้อเกินนะครับเป็นเนื้อเกิน ของตัวอุนะครับ กล้องไม่ชัดนะครับเพื่อนๆ ทำไงถึงจะชัดดี เนี่ยลักษณะอย่างนี้เอาดูอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นของตัวนี้นะครับ การแกะแม่พิมพ์จะไปไม่ถึงนะครับตัวนี้ก็จะ มีอยู่ตรงหัวนะครับ เป็นไรเนาะ หลวงปู่จะไม่อยากให้เห็นตำหนิพิมพ์ทรงของท่านนะครับสงสัยนะครับก็จะไม่ค่อยชัด นี่นะครับที่ว่าผมว่าวิ่งมานี้นะครับจะมีลักษณะคมนะครับคมตัวหนังสือจะลักษณะคมหมด คมทุกตัวนะครับ ตัวหนังสือจะมีลักษณะคมทุกตัวนะครับคมนะครับ คมชัดนะครับคมชัด อันนี้พ.ศ. 18นะครับดูการแกะแม่พิมพ์นะครับก็จะมีการ เป็นเม็ดเกินนะครับเม็ดเกินของตัวอักษรทุกตัวนะครับของตัวอักษรตัวนี้ทุกตัว ตัวนี้จะมีลักษณะแม่เป็นเกินอยู่ในกลางนะครับ แล้วจะไม่มีใครทำได้นะครับแล้วจะมี เนื้อเกินอยู่ตรงระหว่างนี้นะครับจุดหนึ่งนะครับพูดถึงถ้าพูดถึงเนื้อเกินเนื้อพวก ที่ว่าจะไม่มีใครสร้างได้นะครับก็จะไม่มีใครเลียนแบบท่านได้นะครับ แล้วที่ว่าทำไมถึงว่าเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับให้ดูแร่ นะครับแร่3เม็ดนี้ไม่ได้มาจากเนื้อของพระนะครับ3เม็ด4เม็ดนะครับ ก่อนที่จะปั๊มองค์พระองค์นี้นะครับน่าจะเป็นองค์ปฐมฤกษ์นะครับองค์ปฐมฤกษ์ของหลวงปู่นะครับ ที่จะสร้างนะครับ เห็นไหมครับก็จะเห็นเนื้อแร่นะครับ เนื้อผงนะครับเนี่ยของท่านนะครับจะมีอยู่4เม็ดนะครับจะมีอยู่4เม็ดลักษณะนี้จะไม่ใช่เนื้อเงินนะครับไม่ใช่เนื้อเงินนี้นะครับ ก็เอามาเป็นเพื่อนได้ดูนะครับว่า ดูตัว นะนะครับตัวนะ ก็จะมีลักษณะคมลึกนะครับดูเส้นจีวรเส้น ก็จะมีลักษณะคมนะครับ เนี่ยนะครับระหว่าง นิ้วเท้าของท่านนะครับก็จะเป็นเนื้อเกินอยู่ช่วงนี้นะครับเนื้อเกินนะครับเนื้อเกิน นะครับตำหนิติชมนะครับนี่ก็ทอทหารนะครับ ที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูก็คือ1องค์เป็นปฐมฤกษ์นะครับก็คือจะมี เม็ดแร่ก่อนที่จะเป็นการสร้างพระนะครับองค์นี้ ปฐมฤกษ์นะครับ ก่อนที่จะสร้างพระท่านก็จะหยอดเม็ดแร่ลงไปก่อนนะครับคือเป็นพุทธคุณ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับเพื่อนๆ นะครับจะเห็นเม็ดแร่อยู่นะครับเม็ดแร่อยู่ เห็นไหมครับจะเห็นเม็ดแร่อยู่4เม็ดนะครับเม็ดแร่ องค์ปฐมฤกษ์นะครับก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วแม่พิมพ์นี้จะไม่มีใครแกะตามท่านได้นะครับแม่พิมพ์นี้นะครับก็จะมีเม็ดแร่อยู่นะครับ ก็จะไม่มีใครแกะ เห็นได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวยันนะครับตัวยันก็จะมีลักษณะเช่นนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นเนื้อเกินนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินนะครับตรงที่ผมบอกนะครับ ครับเส้นสายลายพิมพ์ก็จะคมชัด ดูหน้าหลวงปู่นะครับก็จะมีความคมชัดนะครับความคมชัด ดูเส้นข้างล่างนะครับดูตัวข้างล่างก็จะเป็นตัวซ้อนนะครับซ้อนอยู่ชิ้นใครชิ้นมันนะครับจะไม่เป็นตัวเดียวกันนะครับ ตรงหัวเข่านะครับก็จะแกะมาแค่นี้นะครับก็จะเป็นลักษณะ กล้องไม่ชัดนะครับกล้องไม่ชัด ก็จะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าชัดๆนะครับว่าองค์ ของท่านนะครับ ทำไมผมถึงเอาหลวงปู่ทิมมาให้พวก เพื่อนๆได้ดูนะครับดูหูของท่านนะครับหูของท่านก็จะมีลักษณะ ไม่กลมเท่าไหร่นะครับไม่กลมเท่าไหร่ นะครับ ก็จะมีเนื้อเกินเหมือนกันนะครับเนื้อเกินอยู่ระหว่างหูนะครับ การปั๊มออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังดูรอยแม่พิมพ์นะครับรอยการแกะด้านนี้จะใหญ่นะครับจะมีลักษณะใหญ่ นี่ก็หูนะครับหูก็จะเจาะระหว่างด้าน ซ้ายมือของเรานะครับด้านซ้ายมือของเราก็จะมีเล็กหน่อยนะครับ ด้านนี้ก็จะเล็กเรียวมานะครับเรียวมานะครับก็จะมีเนื้อปิ้นนะครับเนื้อปิ้นด้านข้างๆนะครับ จะเป็นเนื้อปิ้นนะครับ2518นะครับ2518ครับ หูท่านจะมีรอยแตกนะครับเพื่อนๆดูนะครับหูที่รอยเจาะนะครับ ก็จะมีการแตกหน่อยหนึ่งนะครับ ผมจึงเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับพระองค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ปฐมฤกษ์นะครับก่อนที่จะปั๊ม หลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้จะมีเม็ดแร่นะครับมีเม็ดแร่ ก็จะหาดูยากนะครับที่มีเม็ดแร่นะครับมีเม็ดแร่ ครับก็จะมีเม็ดแร่ลักษณะเช่นนี้นะครับ ท่านทำไมถึงแกะลักษณะที่ว่าตัวหนังสือ ติดกันอย่างนี้นะครับ ก็คือ การลูกศิษย์ลูกหานะครับ การลูกศิษย์ลูกหาที่จะ มาเรียนแบบนะครับมาเรียนแบบท่านครับ วันนี้ก็ได้ให้ท่านดู กันลักษณะเช่นนี้นะครับหลวงปู่ทิมนะครับก็จะเป็นเนื้อเงินชินเงินนะครับ ก็ได้มาเพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่า องค์ปฐมฤกษ์ของท่านก็คือจะมีเม็ดแร่นะครับมีเม็ดแร่นะครับ1 ใน 100นะครับที่จะหาเจอนะครับ1 ใน 100 1 ใน 1000ก็ว่าได้นะครับที่จะมีเม็ดแร่3จุด4จุดนี้นะครับ จึงได้มาเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีเม็ดแร่ลักษณะเช่นนี้หรือมีลักษณะเหมือนของผมนะครับก็หยิบพระแล้วก็มาส่องดูนะครับ ส่องดูว่า พระ จะถึงยุคของท่านหรือเปล่านะครับ อาจจะไม่แน่นะครับอาจจะไม่มีก็ได้นะครับอาจจะไม่มีก็ได้ แต่ดูให้มี จะพูดถึงตำหนิก็คงไม่ได้นะครับพูดถึงตำหนิก็คงไม่ได้เพราะผมดูของเพื่อนๆทุกคนแล้วนะครับก็จะมีเรียบตึงไปเลยนะครับเรียบตึง ในระหว่างของ เสมาตรงนี้ก็จะ มาชนเลยบางองค์นะครับก็จะมาชนแต่ของเราจะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ จะมีลักษณะชั้นใครชั้นมันนะครับขึ้นไปก็เอามาเพื่อนๆได้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับ